ชื่อกับตำแหน่งใหม่ของแต่ละคนเลยนะ
สวัสดีค่ะ ออกัส ออกัส แองเจลิกาเซน MISS TEEN LGBT THAILAND สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ จีน่านภัสสรสืบทอง รองอันดับหนึ่ง Miss Teen LGBT Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีเจ้าเสกโชลักษ์สุขต่อรองอันดับสอง Miss Teen LGBT สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหกสิบแปดเจ้า ขอบคุณเจ้า
สวัสดีค่ะ อ้ำนะคะ อ้ำคุณพัฒน์รัตนนท์ค่ะ รองอันดับ สาม Miss Teen LGBT Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ รินลรินมหาวัฒวรารองอันดับสี่ Miss LGBT Miss Teen LGBT Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
เย้
ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะเนี่ยตื่นเต้น
อ่ะอ่ะรู้สึกก่อนเลยนะคนมงก่อนยังไงคะ
ก็ จริงๆรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มาแสดงศักยภาพนะคะ ก็เริ่มต้นจากศูนย์เลยก็พยายามฝึกหัดค่ะพัฒนามาเรื่อยๆค่ะ ก็พอประสบความสำเร็จก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ยินดีมากๆค่ะ
คิดคิดไหมว่าจะเป็นเรามง
จริงๆ หนูคิดค่ะ คิดเพราะว่าหวังหวังมงอยู่แล้วค่ะ ก็พยายามทำเต็มที่ทุกๆวันหนูก็ทำการบ้านมาตลอดค่ะแบบว่า เริ่มต้นจากไม่เก่งตอบคำถามเลยหนูก็หามาเรื่อยๆค่ะ ก็นะคะ
วินาทีที่จับมือ
กับสองคน
กัน สองคนอ่ะ
เออ
เออ
พูดอะไรกันเห็นว่าเขางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่
พูดอะไรกัน
<laughs> ด้วยความที่เจอพี่จีน่านะคะ ครั้งแรกได้ร่วมงานกันนะคะ ก็คุยกันว่าถ้าอ่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ยินดีด้วย แล้วก็ยินดีจะได้ร่วมงานอยู่แล้ว เพราะว่าพี่จีน่าก็เป็นเอ่อสภาเด็กและเยาวชนนะคะ ใช่ค่ะ
อาจีน่าค่ะ
ค่ะ ก็อย่างแรกเลยก็คือภูมิใจตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็ดีใจนะคะที่แบบว่าคนที่สื่อหรือพี่ๆสื่อแล้วก็ทุกคนนะคะที่มาชมเนี้ย มากันเยอะมากค่ะ รวมถึงแบบครอบครัวหนูเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่ามากันเยอะๆมาก ไม่ว่าจะเป็นอ่าทางชุมชนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เด็กในชุมชนเองในโครงการเองอย่างเงี้ยก็มา support หนู ซึ่งหนูก็แบบ เออ มันแบบมันดีใจมากๆค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็ได้ ตำแหน่งอาจจะไม่ได้ถึงมง แต่ก็ยังมีตำแหน่งรองอันดับหนึ่งรองอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตื้นตันตรงนี้มาก ใช่ค่ะ
ก็
เชียงใหม่เจ้า
เจ้ากับ ดีใจค่ะตอนอันดับแรกคือดีใจตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นไม่หายเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะเข้าสามจากการตอบคำถามก็คือ เอ้ย อาจจะละ แต่อุ้ยดันได้ แล้วก็วันนี้ดีใจมากมีคนมาเชียร์เยอะมาก แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูพวกหนู support พวกหนูทำข่าวให้พวกหนู แล้วก็ในวันนี้เองพี่ๆก็ยังมาชมพวกหนูอีกหนูรู้สึกดีใจมากๆขอบคุณมากๆจริง ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอ่ะพี่หนึ่งคะก้าวต่อไปของหนูหนูจะทำอะไรเพื่อประโยชน์ให้กับ Miss Teen LGBT ต่อไป
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะหนูเป็นแกนนำเยาวชนค่ะที่ขับเคลื่อนเรื่องการยุติปัญหาเอดส์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์การตีตราและเลือกปฏิบัติค่ะในสังคมอ่ะมันมีถึงแม้เราจะมีสมรสเท่าเทียมก็จริงค่ะแต่ว่าสิ่งที่พบอ่ะเรายังไม่ได้เจอสังคมที่เท่าเทียมอย่างแท้จริงค่ะหนูก็เลยอยากจะเป็นกระบอกเสียงเรื่องนี้และขับเคลื่อนสังคมทำเพื่อพี่พี่ๆทุกคนแล้วก็ชาว แอล จี บี ที เราด้วยค่ะ
อืมรองอันดับสามนะคะก้าวต่อไปของหนูในอนาคตของหนูจะทำอะไร
คือการพัฒนาโครงการต่างๆ ให้เกิดขึ้นจริงในสังคมได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือการได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่อุ๊ย เยาวชนรุ่นใหม่มากกว่าเดิมค่ะ เพราะว่านี่คือครั้งแรกที่หนูได้มาประกวดในเวทีระดับ all state ระดับประเทศอะค่ะ ก็มาไกลถึงรองอันดับสามก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็หวังว่าจะมีเยาวชนรุ่นใหม่เด็กๆ generation ใหม่ มองพวกเราทั้ง ห้า คนนี้แล้วก็พี่ๆ เพื่อนๆ ผู้เข้าประกวดทุกท่านเป็นแรงบันดาลใจนะคะ
อ่า แล้วรองอันดับสี่ล่ะคะลูกอยากฝากอะไรถึงเยาวชนบ้าง
ก็หนูอยากจะฝากถึงเยาวชนนะคะว่าถ้าตัวเองเนี่ยตอนนี้นะคะ ที่กำลังมีฝันอยู่แต่ยังไม่กล้าที่จะลุกขึ้นทำอยากจะให้ทำตามความฝันตัวเองให้เต็มที่ค่ะเพราะว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้ทำก็อยากจะให้ทำให้เต็มที่ค่ะ ถ้าเรามีโอกาสได้ทำแล้วก็ทำให้มันสุดความสามารถเนาะถ้าเรามีความฝันก็ต่อยอดความฝันของเราไปเรื่อยๆนะคะจนทำความฝันของเราให้สำเร็จค่ะถึงแม้จะไม่มีโอกาสเราก็ไขว่คว้าโอกาสเข้าหาตัวเองได้
เออถ้าบนเวทีตอบหนูมงแล้วอ่ะให้ให้เอ่อชนะเลิศกล่าวกับองค์รวมให้เรานิดนึงว่าขอบคุณใดๆอะไรยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะขอบคุณก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อค่ะที่มีพื้นที่ให้พวกหนูได้แสดงศักยภาพค่ะแล้วก็จริงๆแล้วพวกหนูก็เป็นคนที่แบบไม่ได้ออกกล้องมากค่ะแต่ว่าทำเพื่อสังคมมาตลอดค่ะก็ขอบคุณพี่ๆสื่อขอบคุณเวทีที่จัดเวทีนี้เหมือนกันค่ะเพราะว่าก็เต็มที่ทุกการประกวดค่ะขอบคุณพี่ๆทีมงานพี่ๆองค์กรค่ะที่เต็มที่กับพวกหนูเหมือนกันค่ะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆในทีมทุกคนนะคะที่เต็มที่สู้กันมาตั้งแต่ครั้งแรกที่โรดทูกันเลยนะคะก็เห็นถึงเห็น
ก็เหนื่อย
<laughs> ใช่เห็นถึงความสามารถของทุกคนมากค่ะทุกคนมีศักยภาพหมดเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากมากค่ะ
อ่าถ่ายภาพนิ่งจ้า